คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะซินทำงานค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะไหนจะเรื่องเรียนอีกนะคะแล้วตอนนี้นะใกล้สอบแล้วด้วยอ่านหนังสือนี่โอ้โหเมื่อยล้าไปหมดเลยค่ะแต่วันนี้ค่ะพอมีเวลาว่างปุ๊บนะคะซินก็นี่มาที่นี่เลยค่ะมาทำสปากันค่ะแต่ไม่ลืมคุณผู้ชมนะคะพาคุณผู้ชมมาด้วยค่ะที่นี่ค่ะสิริกิริยาสปาค่ะ สวัสดีค่ะคือซินอยากจะมาขอคำปรึกษาค่ะว่าช่วงนี้ซินทำงานค่อนข้างที่จะหนักมากแล้วก็รู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าอยากจะมาผ่อนคลายอย่างนี้ซินต้อง
ค่ะ ค่ะ
เข้าคอร์สตัวไหนบ้างอะคะ
อยากจะแนะนำตัวแช่น้ำสมุนไพรสดนะคะแล้วก็ตามด้วยนวดน้ำมันอโรมาผ่อนคลายอะค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะอย่างนี้แช่น้ำนี่ไม่ค่อยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยแสดงว่าที่นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยใช่ไหมอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นจุดเด่นของที่นี่เลย
ค่ะเดี๋ยวแช่น้ำนี้ต้องแช่น้ำสมุนไพรมีกี่ตัวคะแล้วมันช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
ตัวนี้เนี่ยสมุนไพรเราจะมีหลายชนิดมากเลยนะคะขมิ้นต่างๆแล้วก็ไพลว่านชักมดลูกอันนี้เหมือนกับว่าทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเพราะว่ามันช่วยขับสารพิษขับเหงื่อออกมา
ค่ะ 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 อ
นอกืจากนี้แล้วยังจะช่วยให้เรื่องผิวพรรณของเราดูเปล่งปลั่งสดใสด้วยอะค่ะ
ม ช่วยในเรื่องของผิวด้วย
ใช่ค่ะ
ทางที่นี่มีบริการอื่นๆอีกไหมคะนอกจากในเรื่องของการแช่น้ำสมุนไพรอะค่ะ
ก็จะมีนวดลดกระชับสัดส่วนนะคะแล้วก็
อ๋อค่ะ
นวดน้ำมันหินร้อนนะคะนวดไทยแล้วก็นวดหน้าเราก็มีอะค่ะ
อื ม มันจะช่วยในเรื่องของอะไรอะคะ
เรื่องให้เนี่ยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายแล้วก็คนที่เป็นมือเท้าเย็นเนี่ยช่วยได้
อ๋ออย่างงี้มันแบบช่วยในเรื่องกดจุดอะไรด้วยหรือเปล่าอะคะ
จำพวกนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ
อื มค่ะอย่างงี้นะคะถ้าสมมุติว่าสำหรับคนที่มาสปาเป็นครั้งแรกค่ะต้องทำตัวยังไงบ้างอะคะแบบว่าเขาอาจจะไม่เคยมาเลยอาจจะรู้สึกเคอะเขินกับการเข้าสปา
ขั้นตอนแรกมาเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีใบสอบถามให้กับลูกค้านะคะว่า
อืมค่ะ
ต้องการวันนี้ต้องการนวดแบบไหนจะนวดผ่อนคลายอโรมานวด slimming หรือว่าเพื่อสุขภาพ
อ๋อค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วก็มีกรอกข้อมูลนะคะว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมีการตั้งครรภ์อยู่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะมีข้อห้ามไหมคะว่าสำหรับบุคคลใดแบบว่าให้ห้ามนวดแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับที่นี่ของเราก็เป็นแช่น้ำใช่ไหมคะก็
ค่ะ
คุณผู้หญิงตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ระวังนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของว่านชักมดลูกด้วยก็อาจจะทำให้เกิดการแท้งได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คนเป็นโรคประจำตัวต่างๆเงี้ยเพราะว่าใน
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
แบบสอบถามเนี่ยเราจะมีให้กรอกข้อมูลอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อค่ะคือทางร้านจะตรวจสอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยแน่นอนโอ้โฮอย่างงี้นี่เองถือว่าอย่างเงี้ยก็เป็นงี้คนเป็นโรคอย่างโรคหัวใจโรคผิวหนังอย่างงี้สามารถเข้ามารับบริการในการเข้าสปาได้เลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เราก็ต้องมีการสอบถามก่อนนะคะเพราะว่าบางทีโรคผิวหนังเนี่ยเรานวดไปเนี่ย อาจจะทำให้เกิดอาการลุกลามได้อะไรเงี้ยค่ะว่า
อ๋อแบบระคายเคืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนที่จะมาสปาค่ะต้องมีดูสปาอย่างไรว่าแบบไหนถึงจะได้มาตรฐานนะคะเผื่อแนะนำคุณผู้ชมเผื่ออยากจะมาสปาบ้าง
ค่ะก็เราจะดูเรื่องความสะอาดของสปานะคะแล้วก็
อ๋อค่ะ
ว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าแล้วก็มีใบรับรอง
อ๋อ
ของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ พนักงานนะคะก็จะมีใบรับรอง ได้รับการฝึกอบรมใช่ค่ะ
งานในการนวด อ๋อค่ะแสดงว่าแต่ละที่ต้องมีใบรับรองในการที่จะเปิดว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็คนที่นวดด้วยพนักงานด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮอย่างงี้ต้องดูอย่างงี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าอย่างงั้นนะคะวันนี้ค่ะซินขออนุญาตนะคะเข้านวดสปากับเขาบ้างนะคะเผื่
ได้ค่ะ
อจะได้สวยขึ้นหรือว่าเปล่งปลั่งกว่านี้อีกนะคะขออนุญาตใช้บริการหน่อยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับคำแนะนำดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ